ยินดีต้อนรับคณะอนุกรรมการติดตามนโยบายและจุดเน้น เพื่อการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาสู่การปฏิบัติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง โรงเรียนอ่างทองพัฒนา ตั้งอยู่หมู่ที่สาม ตำบลคลองแม่ลาย อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวน สองร้อย คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบห้า คน บริหารงานโดย นางสาววันเพ็ญปราศัย ผู้อำนวยการโรงเรียนอ่างทองพัฒนา อัตลักษณ์ของโรงเรียน ความรับผิดชอบ ความมีวินัย และความพอเพียง โรงเรียนอ่างทองพัฒนา มุ่งมั่นจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขดั่งวิสัยทัศน์ โรงเรียนอ่างทองพัฒนา บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณภาพและคุณธรรม ส่งเสริมทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพระบรมราโชบายด้านการศึกษา โดยขับเคลื่อนภารกิจงานทั้งสี่ด้านของสถานศึกษา นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง เพื่อใช้ในการพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง การส่งเสริมการบริหารงานวิชาการในสถานศึกษา ได้ดำเนินการดังนี้ จุดเน้นที่หนึ่ง การส่งเสริมการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการการส่งเสริมการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษาเช่น โครงการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องตามหลักสูตรการศึกษาประถมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จัดทำหลักสูตรบูรณาการ สาระการเรียนรู้ท้องถิ่น ที่สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียน ผู้ปกครองชุมชน ส่งเสริมให้มีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ประสานความร่วมมือหรือสร้างเครือข่ายในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาและองค์กรอื่น จัดทำระเบียบว่าด้วยการวัดผลประเมินผลการเรียนของสถานศึกษา และดำเนินการวัดผลประเมินผลด้วยวิธีที่หลากหลาย ผลงานเชิงประจักษ์ที่ประสบความสำเร็จและสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้คือ กิจกรรมการคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นจังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้รับรางวัลชนะเลิศของนางจันทนามั่นคง และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของนางสาวนารีรัตน์นุ่มเกลี้ยง จุดเน้นที่ สอง ส่งเสริมการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ดำเนินการพัฒนาสถานศึกษาให้มีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่เข้มแข็ง โดยสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา กำหนดเป้าหมายคุณภาพและเกณฑ์การประเมินตามสภาพบริบทของสถานศึกษา จัดทำและดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา ประเมินและตรวจสอบการดำเนินงานตามมาตรฐานการศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ติดตามผลการดำเนินงานและจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองและเผยแพร่ต่อสาธารณชน ผลงานเชิงประจักษ์ที่ประสบความสำเร็จ Best Practice นิเทศภายในด้วยกระบวนการ พี ดี วี อาร์ Model เพื่อยกระดับการจัดการเรียนรู้ Active Learning จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชร จุดเน้นที่ สาม พัฒนาคุณภาพและทักษะวิชาการของนักเรียน โรงเรียนมีการส่งเสริมสนับสนุนและดำเนินการพัฒนานักเรียนระดับปฐมวัย ให้มีทักษะสร้างงานศิลปะสร้างสรรค์ได้แก่ ปั้นดินน้ำมัน ภาพฉีก ตัดปะ และการจัดการเรียนรู้บูรณาการโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โรงเรียนได้พัฒนาคุณภาพและทักษะวิชาการของนักเรียนระดับชั้นปฐมวัย โดยการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนานักเรียน ให้มีทักษะสร้างงานศิลปะสร้างสรรค์ได้แก่ ปั้นดินน้ำมัน และภาพฉีก ตัดปะ และการจัดการเรียนรู้บูรณาการ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย มีโครงการส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ พัฒนาการสมวัย โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และได้รับตราพระราชทานบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทยระดับปฐมวัย ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนานักเรียนให้มีทักษะอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีการค้นหาความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น และส่งเสริมการพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยมีโครงการเพิ่มศักยภาพ และพัฒนาทักษะวิชาการ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นทักษะอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น โดยใช้สื่อที่หลากหลาย มีการดำเนินการคัดกรองความสามารถของผู้เรียน ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น และพัฒนาความสามารถด้านการอ่านตามแนวการประเมินพิซซ่า ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลในระดับจังหวัดและระดับเขตพื้นที่ดังนี้ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ เอ แมท ม หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ม หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขัน จี เอส พี ป สี่ถึงหก รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันซูโดกุ ส่งเสริมสนับสนุนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนครบทุกชั้น โดยจัดประชุมชี้แจงและสร้างความตระหนักในการยกระดับผลสัมฤทธิ์และสร้างความเข้าใจต่อชุมชนผู้ปกครอง จัดกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี มีข้อมูลสารสนเทศผลการทดสอบทุกประเภท และกำหนดค่าเป้าหมายในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่ ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนานักเรียนให้มีทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษโดยใช้บทสนทนาภาษาอังกฤษ Classroom Language และบทพูด Speaking About Yourself ได้ และวางแผนพัฒนาการทดสอบภาษาอังกฤษ ซี อี เอฟ อาร์ ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลดังนี้ เด็กหญิงปริยฉัตรดีจริง ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การประกวด Storytelling ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โครงการแข่งขันทักษะวิชาการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เด็กหญิงวิทิตาอิสระ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันเล่านิทาน ม หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่ ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีของครอบครัวและสังคม ด้วยกิจกรรมลูกเสือเนตรนารียุวกาชาด และกิจกรรมเรียนรู้บูรณาการที่หลากหลาย โรงเรียนจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีที่เกี่ยวข้องกับการเสริมสร้างนักเรียนให้เป็นคนดีของครอบครัวและสังคม โดยกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมเรียนรู้บูรณาการที่หลากหลาย น้อมนำศาสตร์พระราชา และกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่เก้า และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารีทุกระดับในโรงเรียน โดยเปิดกองลูกเสือในตอนเช้า แล้วเข้าเรียนรู้รายวิชาปกติโดยวิถีชีวิตลูกเสือ จัดการอยู่ค่ายพักแรมของลูกเสือเนตรนารี เพื่อให้ได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ณ ค่ายลูกเสือชั่วคราวโรงเรียนอ่างทองพัฒนา และร่วมกิจกรรมเดินทางไกลลูกเสือสามัญระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ร่วมกับกลุ่มโรงเรียนเมืองนครชุม ดำเนินโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษา จัดกิจกรรมจิตอาสา จิตสาธารณะ ช่วยผู้อื่นด้วยความเต็มใจไม่หวังผลตอบแทน โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดีด้วยโครงการส่งเสริมคุณธรรมสพฐ โรงเรียนมีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice บริษัทสร้างการดี นวดแผนไทยก้าวไกลสู่ซอฟต์พาวเวอร์ โครงการโรงเรียนสุจริต ระดับดีเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่ ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบแปด คุณธรรมนำความรู้ สร้างคนดีให้บ้านเมือง ด้านที่สอง การส่งเสริมการบริหารงานงบประมาณในสถานศึกษาได้ดำเนินการดังนี้ จุดเน้นที่ สี่ ส่งเสริมการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปี โรงเรียนจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกิจกรรมนิเทศ ติดตาม ตรวจสอบผลการดำเนินงาน และจัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง เอส เอ อาร์ สถานศึกษา จากการดำเนินงานส่งผลให้ได้รับรางวัล การประเมินการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับดี จากสำนักงานเขตพื้นที่ และรางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านการบริหารจัดการ การประกวดรางวัลหน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่น เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ สิบสอง ระดับภาคเหนือ จุดเน้นที่ ห้า ส่งเสริมงานการเงินและพัสดุในสถานศึกษา โรงเรียนจัดทำทะเบียนคุมเงิน งบประมาณ และจัดทำรายงานการเงินเป็นปัจจุบัน ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง หรือการจัดหาพัสดุถูกต้องตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับที่กำหนด ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้รับผิดชอบ ได้รับการพัฒนาด้านการเงินและพัสดุ ด้านที่ สาม การส่งเสริมการบริหารงานบุคคลในสถานศึกษา จุดเน้นที่ หก ส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานบุคคล โรงเรียนจัดทำแผนอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานของครูและบุคลากร มีการจัดอบรมการพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรด้านเทคโนโลยีและดิจิทัลเพื่อการศึกษา กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนการสร้างขวัญและกำลังใจของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จากการดำเนินงานส่งผลให้ข้าราชการครูได้รับรางวัลครูดีศรีอำเภอเมือง ประเภทครูผู้สอน จากสมาคมครูและผู้บริหารสถานศึกษา อำเภอเมืองกำแพงเพชร การคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นจังหวัดกำแพงเพชร จากศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นผู้พัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีด้านการจัดการเรียนการสอน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ จากเขตตรวจราชการที่ สิบแปด จุดเน้นที่ เจ็ด ส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนมีโครงการส่งเสริมพัฒนาบุคลากร ตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ มีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ การพัฒนาศักยภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความเชี่ยวชาญ ในการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับระดับชั้น หรือรายวิชาที่ได้รับมอบหมาย มีการส่งเสริมสนับสนุนการสร้างวินัย คุณธรรม และปฏิบัติตนตามประมวลจริยธรรม สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จากการดำเนินงาน ส่งผลให้ข้าราชการครูได้เลื่อนวิทยาฐานะที่สูงขึ้นจำนวน สาม รายได้แก่ นางสมพร สระแก้ว และนายธีรพงษ์สายเครือสด ได้เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ และนางสาวทัศนีโปธาเมือง ได้เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการ ด้านที่ สี่ การส่งเสริมด้านการบริหารงานทั่วไปในสถานศึกษา จุดเน้นที่ แปด ส่งเสริมการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของสถานศึกษา โรงเรียนจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เช่น ข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษา ข้อมูลในระบบสารสนเทศต่างๆ เว็บไซต์ของสถานศึกษา นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาสนับสนุนการบริหารจัดการโครงสร้างพื้นฐานของสถานศึกษา ดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ และบำรุงรักษาอาคารสถานที่ ระบบสาธารณูปโภค ให้สามารถใช้งานได้ปลอดภัย สะอาด และถูกสุขลักษณะ จุดเน้นที่ เก้า ส่งเสริมการสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โรงเรียนมีโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้นวัตกรรม เอ ที พี เอส ไอ ที Model มีการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนทุกคนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ จัดทำข้อมูลสำมะโนประชากรวัยเรียน และข้อมูลการรับนักเรียน ประสานการจัดการศึกษาในระบบ นอกระบบ หรือตามอัธยาศัย จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้รับโอกาสในการพัฒนาตนเองตามศักยภาพอย่างทั่วถึง ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี ส่งผลให้ได้รับรางวัล ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับยอดเยี่ยม ระดับเขตพื้นที่ และรางวัลเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดระดับภาคเหนือครั้งที่ สิบสอง สาขาครูผู้สอนยอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน จุดเน้นที่ สิบ ส่งเสริมการจัดระบบการบริหารและพัฒนาองค์กร โรงเรียนดำเนินการบริหารและจัดการศึกษาครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ระดมทรัพยากรจากทุกภาคส่วน เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชน หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อส่งเสริมการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ประชาสัมพันธ์ สื่อสาร และเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษา ต่อสาธารณะอย่างต่อเนื่อง การบริหารการศึกษาเพื่อส่งเสริมการมีงานทำมีอาชีพ ให้แก่ผู้เรียนตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาด้วยรูปแบบ ดี พี เอส เอส ส่งผลให้ได้รับรางวัลผู้ทรงคุณค่าสพฐ โอเบก อวอร์ด ด้านการบริหารการจัดการ ด้านที่ ห้า การขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด จุดเน้นที่ สิบเอ็ด ส่งเสริมการดำเนินงานตามนโยบายจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด โรงเรียนมีการส่งเสริมสนับสนุนการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติในสถานศึกษา จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จัดการศึกษาแบบเรียนรวม จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ สร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา เพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งผลให้ได้รับรางวัล ครุชนคนคุณธรรม นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี รางวัลนักเรียน การแข่งขันศิลปหัตถกรรม และการแข่งขันกีฬา จุดเน้นที่ สิบสอง ส่งเสริมการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วน Quick Win โรงเรียนได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบาย Quick Win โดยดำเนินโครงการน้อมนำพระบรมราโชบาย ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติในสถานศึกษา มีการสร้างความตระหนักในการป้องกันการทุจริต มีการสื่อสารและประชาสัมพันธ์องค์กร ส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ส่งเสริมการจัดกิจกรรมตามระบบแนะแนว การชี้แนะ โคชชิ่ง และการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตของนักเรียน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ขับเคลื่อนความรู้คู่คุณธรรม สร้างคนดีให้บ้านเมือง ด้วยกระบวนการ ดี พี เอส เอส ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบแปด ซึ่งรางวัลดังกล่าวเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ที่โรงเรียนอ่างทองพัฒนา ร่วมสรรสร้างให้นักเรียนมีคุณลักษณะตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ โรงเรียนอ่างทองพัฒนา มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ขับเคลื่อนการจัดการศึกษา และนำสู่การปฏิบัติในสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ยกระดับคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนสู่เป้าหมาย เป็นคนดีมีความสุข และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป